วันนี้เราจะมาลองใช้กล้อง iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ด้วยโหมด Optical คูณ ห้า นะคะ ว่ามันชัดแค่ไหนนะคะ และสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่านะคะ จะทำยังไงเดี๋ยวแอดลองไปทำให้ดูค่ะ ไปดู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 
ค่ะแอดก็จะถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็คูณ หนึ่ง คูณ สอง นะคะ แล้วก็คูณ ห้า ว่ามีความแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ โดยในโหมดคูณ ห้า นี้นะคะ มีเฉพาะรุ่น iPhone สิบห้า Pro Max เท่านั้นนะคะ พอใช้คูณ ห้า นะคะ ที่มันซูมใกล้มากๆนะคะ ก็รู้สึกว่ากล้องของ iPhone สิบห้า Pro Max ตัวนี้นะคะ มันก็ยังชัดอยู่นะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะซูมกล้องเข้าไปให้ใกล้อีกนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ากล้องยังมีความชัดอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพวิดีโอจากเครื่อง iPhone สิบห้า Pro Max นะคะว่ามีความชัด smooth แค่ไหนนะคะ โดยโหมด Optical คูณ ห้า ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมาะสำหรับการไปดูคอนเสิร์ตมากๆ นี่เราก็จะลองถ่ายภาพนะคะ คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง คูณ สอง แล้วก็คูณ ห้า นะคะว่ารูปภาพมันจะชัดแค่ไหนนะคะ โดยรูปภาพที่เราถ่ายออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงกันบ้างคะกับโหมด Optical คูณ ห้า นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ